สมมุติวันนี้คนฟังมีตั้งแต่อายุ 20 30 40 50 ยังไม่สามารถสร้างตัวในช่วงเวลาที่ผ่านมาได้ อยากให้คุณท็อปแนะนำหน่อยครับ3 skill สำคัญ ที่วันนี้มันอยู่ที่การเปลี่ยนผ่านทางด้านทุกอย่างโลกเลยนะ เราจะเห็นในเรื่องของ climate change extreme weather ในเรื่องของการเงินในเรื่องของ monetary policies ในเรื่องของโครงสร้าง business ในเรื่องของ supply chain 3 skill สำคัญที่คนทุก gen ต้องมีอะฝากไว้นิดหนึ่ง
คนที่จะประสบความสำเร็จในอนาคตไม่ใช่คนที่มี IQ สูง ไม่ใช่คนที่มี EQ สูงเหมือนในอดีต แต่ต้องเป็นคนที่มี AQ สูง
AQ โอ เค
Adaptability Quotient ความสามารถที่จะ unlearn relearn
อืม
continuous learning
อืม
ใช่ไหมครับสามารถที่จะพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง
อืม
นะครับพยายามที่จะพัฒนา human capital ของตัวเอง เปลี่ยนความเชื่อของตัวเอง ซึ่งไอ้ AQ เนี่ยเป็นสิ่งที่ยากที่สุด
อืม
แล้วมัน correlate กับอายุด้วยนะครับ
โอเค
ยิ่งอายุยิ่งเยอะเนี่ย
เยอะเราก็จะมีความเชื่อของเรานะ
AQ ยิ่งต่ำ
อืม
และมันดันเป็น skill ที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้นำ
อืม
ของทุกคน
อืม
ไม่ใช่ IQ ไม่ใช่ EQ จะเป็น AQ Adaptability Quotient เพราะว่ากฎของเกมมันเปลี่ยนใน rate ที่เร็วขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วเราจะเล่นเกมโดยใช้กฎเดิมมันก็มีแต่แพ้ครับเพราะมันจะไม่
อืม
compatible มันจะไม่เข้ากับบริบทของโลกที่มันเปลี่ยนไป
อืม
อย่างแรกคือเราจะชนะการเล่นเกมใช่ไหมเราก็ต้องกลับไปเรียนรู้กฎใหม่ว่ากฎใหม่คืออะไร เพื่อที่จะวาง strategy ได้ถูก แต่ถ้าวันนี้เราไม่ยอมแม้แต่กระทั่งไปอ่านกฎใหม่ของโลก แล้วเรายังมีความเชื่อเดิมๆว่านี่คือกฎเดิมๆเราก็จะใช้ strategy แบบเดิมๆที่มันไม่ compatible กับกฎใหม่
อืม
แล้วเราจะเป็นผู้ชนะได้ยังไง
อืม
อย่างแรกคือต้องเปิดใจแล้วก็
ยอมรับการเปลี่ยนแปลงก่อน
ยอมรับการเปลี่ยนแปลง
กระแสลมแห่งการเปลี่ยนแปลงอันนี้มาจริง
ใช่ครับ คือถ้าเราไม่เปลี่ยนก็ต้องถูกเปลี่ยน
ๆอืม
ใช่ไหมครับ skill ที่2เนี่ยก็คือrelationship ระหว่างคนกับเครื่องจักร
อืม
machinery เนี่ยมันจะเปลี่ยนทุก generation ใช่ไหมครับ อย่างยุคแรกเราผมจำได้อย่างการศึกษาเนี่ยโหเราคนไทยเก่งเลขมากเพราะว่าอาจารย์ไม่ให้ใช้เครื่องคิดเลข sin cos tan ผูก
อืม
formula ไปหมดเพราะผมไปเรียนที่นิวซีแลนด์ปุ๊บ
ทดอย่างเดียว
พอไปเรียนที่นิวซีแลนด์ปุ๊บกดปุ่มเดียว sin cos tan ออกมาเลย
ออกมาเลย
เครื่องคิดเลขห้ามใช้สุดท้ายก็ใช้ได้ พอไปเรียนเข้ามหาลัยปุ๊บวิกิพีเดียห้ามใช้ไม่ใช่เป็น proper reference site ตอนนี้ก็ใช้วิกิพีเดียได้
อืมอืม อืม
ตอนนี้ก็บอก AI ห้ามใช้ใช่ไหมครับทำการบ้าน ChatGPT อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าไม่ได้
ซึ่งเราต้องเข้าใจว่าการที่เราจะมี productivity ที่เหนือมนุษย์คนอื่นทั่วไปได้เนี่ย เรามีสองแขนสองขาเหมือนกันนะการที่เราจะมีผลลัพธ์ที่แตกต่าง คือเราต้องเอาเทคโนโลยีให้มันเราเป็น
อืม
super power มันคือ super power เทคโนโลยีคือ super power ของคน
อืม
การที่เราวิ่งเร็วกว่าม้าได้เพราะเรา leverage บนรถยนต์
อืม
การที่เราบินได้ไกลกว่านกเพราะว่าเรา leverage บนเครื่องบิน
อืม
อันที่ 3 ก็คือ human to human relationship skill ของการเข้าใจคน เพราะยังไงเราก็ต้องทำงานกับคน ไม่ว่าจะอยู่ industry ไหนก็หลีกเลี่ยงคนไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปอ่านหนังสืออย่าง How to Win Friends and Influence People
Dale Carnegie
Dale Carnegie
โอ้โหคลาสสิกมากเลยเนี่ย
ใช่ไหมครับ หรือ How to Inspire People นะครับ การที่จะทำโดยเฉพาะ leader เนี่ย เราไม่ใช่แค่ motivate คนอย่างเดียว แต่เราต้อง inspire คนให้ได้ communication skill สำคัญมาก presentation skill สำคัญมาก negotiation skill สำคัญมาก พวกนี้เป็น skill set ที่โลกจะเปลี่ยนไปไม่รู้กี่ generation เราก็ต้องมี skill set พวกนี้ในการเกี่ยวกับ human skill แล้วก็เข้าใจคนนะครับ เรามี relationship กับเครื่องจักร leverage เครื่องจักรให้เป็น technology machinery tools เรามี skill set ที่จะทำงานกับคนหมู่มาก inspire เขาได้ communication ที่ clear presentation negotiation skill ที่ดี leadership skill ที่ดี แล้วเราก็ต้องมีความยืดหยุ่น flexible ที่กล้าที่จะมี assumption ที่กล้าที่จะล้มเหลว กล้าที่จะทดลอง กล้าที่จะลองอะไรใหม่ๆ มี AQ ที่สูง ผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนต้องฝึกในโลกอนาคตข้างหน้านะครับ